เปิดหัวมวยรอบมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครับสายบีนะครับรุ่น116ปอนด์นะครับเสือตัวที่25นะครับเวทีมวยช่อง7สีครับนี่คือศึกมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ฉีกทุกความมันอย่างเช่นเคยก่อนจะมาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบของศึกมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ฉีกทุกความมันก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์กิจกรรมหลากหลายทายผลมวย4คู่ชนะรวดเหลือไป5ใบแดงครับคู่เอกนำรายการครับแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่24ครับยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อนต่อพิทักษ์ชัย คน101ซ้อมสอวิเศษกิจพอพิมพ์อ่อนครับ อายุ18นะครับปล่อย56สูง173ชกมาประมาณ 60-70 ไฟครับ3ฟอร์มหลังนี่ต่อยมวยรอบยังไม่แพ้ใครนะฮะ ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพแพ้คันนอกยก3ชนะนอกยก3พายพยัคฆ์สอทอพับพานาราย นะครับแล้วก็ชนะนอกยกที่3นัดชิงมวยรอบปูนเสือครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ เจอกับเพชร3เพชรมวยไทยครับนายันโมฮัมเหม็ดนะครับชาวฝรั่งเศสแอลจีเรียนะครับซ้อมเพชรมวยไทยที่หัวหินอายุ16ปล่อย54สูง176ชกมาประมาณ 50-60 ไฟครับเปิดเกมแรกเดือดตลอดครับอาวุธออกอาวุธคมหนักแรง3ฟอร์มหลังนะครับชกวันลุมพินีครับชนะน็อกยกที่2อดัมสอเตชพันธ์ชนะน็อกยกที่4ราชันเพชรสมนึกนะครับสสมนึกที่เวทีมวยห้องส่งช่อง7สีกลับไปชก วันลุมพินีครับแพ้คะแนนนิติกร JP Power ที่วันลุมพินีวันนั้นเพชร3โดนนับก่อน ส่วนตัวคู่นี้ครับถ้าทรหดอดทนออกอาวุธหนักแรงหน้าเสือตัวเงินดีครับผมชอบไปที่เจ้า เพชร3เพชรมวยไทยยิมนะครับนี่คือทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับ